จะมาแนะนำบอดี้โลชั่นสูตรมาตรฐาน 13 ตัวในการสร้างแบรนด์นะคะ เป็นสูตรมาตรฐานของไทยครีมค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะพี่อุ้มนะคะ เป็น CEO ของไทยครีมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำบอดี้โลชั่นสูตรมาตรฐาน 13 ตัวในการสร้างแบรนด์นะคะ เป็นสูตรมาตรฐานของไทยครีมค่ะ แต่ว่าทั้ง 13 ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีที่มาที่ไปว่าเรามีการแบ่งแต่ละตัวเนี่ยยังไง ที่ลูกค้าจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบอดี้โลชั่นมันมีกี่ประเภทกันแน่ และปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีของบอดี้โลชั่นไปถึงไหนกันแล้วนะคะ ก็อยากให้ติดตามอัปเดตกันนะคะ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ตัวแรกนะคะขอพูดอย่างนี้ก่อนว่าทำไมคุณควรทำแบรนด์และคุณควรมีโลชั่น สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันที่ 1 มันจะมีกลุ่มคือ High เนี่ย peak เลยเนี่ยในช่วงปลายปีช่วงอากาศเย็นเนี่ยพูดง่ายๆทุกคนใช้บอดี้โลชั่น 2 ตอนนี้รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมืองไทยอากาศร้อนขนาดนี้ใครจะทาโลชั่นไม่จริงนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเข้าสู่สังคมสูงอายุค่ะทำให้คนที่มีอายุสูงขึ้นนะคะผิวแห้งลงถูกไหมคะเขาต้องการทาบอดี้โลชั่นเขายังไม่รู้เลยว่าโลชั่นมันต่างกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะถ้าเกิดเราทำแล้วเราให้ความรู้กับเขาใช่ไหมคะว่าจริงๆแล้วโลชั่นมันแตกต่างกันนะคุณอาจจะขายบอดี้โลชั่นได้อย่างเยอะขึ้นก็ได้ค่ะถ้าเกิดคุณเข้าใจคอนเซปต์ของโลชั่นก่อนว่ามันแตกต่างกันยังไงสำหรับคนผิวธรรมดาทำยังไง ผิวแห้งทำยังไง ผิวมันทำยังไง แบบนี้เป็นต้นค่ะ ประเภทที่ 3 ก็คือชอบทาโลชั่นใช่ไหม เชื่อไหมว่าสถิติคนใช้โลชั่นจนหมดขวดน้อยมากค่ะ ทุกคนต้องการความใหม่ ต้องการความต่าง ต้องการความแปลก วันนี้คุณต้องควรนำเสนอความแตกต่างได้เลยค่ะ ตามแบบฉบับของคุณเอง วันนี้เราจะเห็นคนสร้างแบรนด์ทำโลชั่นไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนที่ทำโลชั่นก็ปังๆล้วนๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากให้ลูกค้าค่ะ เปิดตลาดสร้างแบรนด์บอดี้โลชั่นค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ เพียงคุณฟังคลิปนี้ให้จบ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนนะคะก็จะมีปัญหาว่าจะเลือกบอดี้โลชั่นยังไง อยากจะได้บอดี้โลชั่นไทยครีมมี 13 สูตรมาตรฐาน แต่มีกลุ่มของบอดี้ครีมเจลทั้งหมด 6 สูตรนะคะค่ะเราก็จะมาแนะนำบอดี้โลชั่นนะคะ ในกลุ่มของบอดี้ครีมเจลที่เป็นสูตรมาตรฐานก่อน สูตรแรกก็คือจะเป็นสูตรปาปายานะคะ สูตรที่ 2 เป็นบอดี้โลชั่นมะขามนะคะ tamarind บอดี้โลชั่นสูตรที่ 3 นะคะ เป็นโกจิเบอร์รี่บอดี้โลชั่นนะคะ ตัวที่ 4 ก็คือเป็นไรซ์เบอร์รี่สารสกัดข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวสีม่วงๆค่ะ ตัวที่ 5 นะคะ เป็นบอดี้โลชั่นมะพร้าว ตัวนี้จะเป็นสารสกัดน้ำมะพร้าวค่ะ และตัวที่ 6 นะคะ ก็คือเป็นบอดี้โลชั่นครีมเจลแตงโมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มของครีมเจลค่ะ ก็จะมีด้วยกัน 6 ตัว เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันทีละตัว แต่ก่อนจะไปไล่เรียงทีละตัวเนี่ย ก็อยากจะให้ทุกท่านเข้าใจว่าบอดี้ครีมเจลก็คือบอดี้โลชั่นค่ะ ที่มีปริมาณของไขมันและน้ำมันในสูตรน้อย แต่เราเน้นตัว occlusive ในการที่จะล็อกความชุ่มชื้นใต้ผิวเอาไว้แทน เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่พัฒนาโดยใช้เป็นลักษณะของครีมและก็เจลค่ะ เข้ามาพัฒนาเป็นโลชั่นเพื่อให้เหมาะกับบรรยากาศเมืองไทย ในตอนเช้าทุกๆวัน ใครๆก็ตามก็อยากได้รับความชุ่มชื้นในรูปแบบของมอยเจอไรเซอร์บ้าง แต่ไม่ต้องการที่จะทิ้งความมันไว้หรือความเหนอะหนะให้รำคาญใจ เราก็เลยพัฒนาในเรื่องของบอดี้ครีมเจลนี้ออกมาด้วยกันถึง 6 สูตร ตัวที่ 1 papaya บอดี้โลชั่นค่ะ สารสกัดมะละกอบอดี้โลชั่นสูตรมะละกอเนี่ยเป็นคอนเซ็ปต์ปราศจากสี เนื้อผลิตภัณฑ์เป็นสีขาว เป็นบอดี้โลชั่นไม่ใส่น้ำหอมไม่ใส่สีนะคะที่สำคัญคือไม่ใส่กลิ่นและไม่ใส่พาราเบนและแอลกอฮอล์ฟรีค่ะ เราก็เลยอยากจะถือว่าเป็นบอดี้โลชั่นสูตรอ่อนโยนที่สุดของกลุ่มผลิตภัณฑ์ไทยครีมนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ชอบแนวบำรุงผิวพรรณนะคะ หรือว่าแนวเน้นอ่อนโยนเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าให้ลูกค้าเลือกบอดี้โลชั่นนะคะ เนื้อนะคะเป็นบอดี้ครีมเจลเนี่ยค่ะ เนื้อก็จะเป็นบางๆแบบนี้ ก็จะเป็นเหมือนเจลแล้วก็เคลือบคลุมผิวลงไป ก็ซึมซาบเข้าสู่ผิวโดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลในเรื่องของอาการเหนอะหนะมันเลยทำให้ทุกครั้งที่หลังอาบน้ำเนี่ยการใช้บอดี้โลชั่นก็จะช่วยให้รู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นมากกว่าการที่ไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ มันดูแลผิวง่าย ไม่เหนอะทาได้ระหว่างวันโอเคมากๆเลย คอนเซปต์ของตัวปาปายาเอง มันก็ยังมีในเรื่องของสารสกัดวิตามิน B3 นะคะ แล้วก็เป็นพวกกลุ่มมีวิตามินดูแลและบำรุงผิวนะคะ ตัวที่ 2 เป็นบอดี้โลชั่นมะขามบอดี้โลชั่นมะขามต้องพูดว่าเป็นบอดี้โลชั่นที่เราถือว่าเป็นไฮไลท์ตัวที่ 2 เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเนื้อของบอดี้โลชั่นเป็นสีน้ำตาล แต่เป็นบอดี้โลชั่นที่ไม่ใส่สี นั่นหมายถึงว่าเราใช้สารสกัดมะขามในปริมาณเข้มข้นสำหรับคนที่ชอบบอดี้โลชั่นแนวธรรมชาติสำหรับคนที่ต้องการเน้นในเรื่องของ whitening เราก็จะมีสารประกอบในเรื่องของวิตามิน B3 ด้วยนะคะ แล้วก็สารสกัดว่านหางจระเข้แล้วก็วิตามิน E ด้วย เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลผิว มันก็เลยได้รับความนิยมเพราะว่านอกจากจะปราศจากแอลกอฮอล์พาราเบนไม่ใส่สีแล้วอะค่ะ ยังใช้ตัวมะขามนะคะ ในปริมาณเข้มข้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นตัวหนึ่งนะคะ ที่เราอยากจะแนะนำให้ลูกค้าตัดสินใจเลือกดูบอดี้โลชั่นกลิ่นนะคะก็คือเป็นกลิ่นมะขามเนี่ยแหละค่ะ อ่อนๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นแนวแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ เป็นกลิ่นมะขามแท้ๆ สนใจก็อยากลองสูตรมาตรฐานก่อนไปสร้างแบรนด์ก็ได้นะคะ ถัดมาเป็นบอดี้โลชั่นที่เอาใจตลาดในเรื่องของบำรุงนะคะ มันจะมีสำหรับน้องๆค่ะที่สนใจบอดี้โลชั่นแนวเบอร์รี่นะคะ ตัวนี้เลยโกจิเบอร์รี่บอดี้โลชั่นค่ะคอนเซปต์เบอร์รี่แนวสดใส เพราะว่าผลไม้อะค่ะ ถ้าเป็นพวกกลุ่มเบอร์รี่เนี่ยมักจะเป็นกลุ่มที่ให้วิตามินธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดอะค่ะแบบออกแดดบ่อย ต้องการบำรุงผิวเนี่ยเขาก็จะเลือกเป็นกลุ่มของบอดี้โลชั่นกลุ่มเบอร์รี่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะแนะนำเป็นโกจิเบอร์รี่บอดี้โลชั่นคอนเซปต์เหมือนเดิมเลยก็คือ 1 เป็นบอดี้ครีมเจล 2 ปราศจากแอลกอฮอล์ 3 ปราศจากพาราเบน ที่สำคัญตัวนี้นะกลิ่นหอมนะคะอ่อนๆนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบน้ำหอมรุนแรงเนี่ยตัวนี้ก็ใช้ค่อนข้างดีเวลาทาค่ะ เนี่ยค่ะมันทาแล้วมันซึมง่ายมันไม่ทิ้งคราบแว็กไข่ออกไปอย่างนี้นะคะมันทาแล้วมันก็สามารถเข้าสู่ผิวได้ดีนะคะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเน้นทาแห้งสบายอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ทาได้เรื่อยๆเลยค่ะก็แนะนำตัวโกจิเบอร์รี่บอดี้โลชั่นในการสร้างแบรนด์ค่ะเผื่อท่านใดนะคะอยากพัฒนาในการสร้างแบรนด์แล้วก็บอกว่าโกจิเบอร์รี่ควรจะสร้างแบรนด์แบบไหนดีก็สามารถพัฒนาเป็น2เบอร์รี่ก็ได้นะคะเช่นมันเบอร์รี่ผสมโกจิเบอร์รี่เบอร์รี่สีม่วงบวกเบอร์รี่สีแดงอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่าเป็นสารสกัดเบอร์รี่4ชนิดอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นนะคะตัวที่3นะคะเป็นสารสกัดกลุ่มข้าวค่ะแน่นอนนะคะว่าสารสกัดข้าวค่ะเหมาะที่จะใช้บำรุงผิวพรรณเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าการที่จะดูแลผิวพรรณที่แห้งกร้านได้เราก็เลยมักจะเจอว่าสารสกัดข้าวมักจะเป็นหนึ่งใน ingredient สำคัญนะคะที่ถูกนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ในเครื่องสำอางมากเพราะว่าประโยชน์ของข้าวเนี่ยที่ใช้ในเรื่องของผิวพรรณค่อนข้างเยอะเลยตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสารสกัดข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะข้าวสีม่วงคอนเซปต์ของเขาก็คือไม่ใส่พาราเบนแล้วก็แอลกอฮอล์เหมือนเดิมเนื้อเป็นครีมเจลสีผลิตภัณฑ์เป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะเวลาทาลงผิวค่ะก็จะซึมเข้าผิวได้เป็นอย่างดีหลายๆคนเอาไปตีความว่าทาแล้วเหมือนแบบคล้ายๆแตกตัวออกมาเป็นน้ำไหมคือมีความเป็นน้ำเยอะไหมไม่ค่ะจริงๆมันเป็นลักษณะของฟิล์มนะคะตัวนี้มี occlusive concept ด้วยซ้ำไปที่จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นกลิ่นของตัวนี้นะใช้กลิ่นในกลุ่มหวานอมเปรี้ยวถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยค่ะออกแนวทันสมัยหน่อยตัวบอดี้โลชั่นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะก็เหมาะสมอันนี้ใช้ได้สำหรับคนผิวแห้งนะคะในตอนเช้าๆอันนี้เหมาะทำตลาดวัยรุ่นนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าเป็นแนวทำแบรนด์และมี target อายุ 18 ปีขึ้นไปจนถึง 35 เนี่ยเราแนะนำเป็นบอดี้โลชั่นสูตรข้าวไรซ์เบอร์รี่น่าจะเหมาะกับกลุ่มตลาดและ target แล้วก็มีลูกเล่นในการทำการตลาดเยอะเราก็สามารถพัฒนาเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสานกับข้าวกล้องหอมมะลิแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าเน้นความชุ่มชื้นก็อาจจะเป็นสารสกัดข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสานคอลลาเจนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นครีมเจลทาง่ายคุณจะไม่ต้องมาประสบปัญหาทาและเหนียวเลยเพราะว่าทั้ง4ตัวนี้ที่กล่าวมาค่ะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ทาแล้วแห้งสบายทุกตัวนะคะ ทุกตัวเลย4รายการนะคะต่อมา2ตัวสุดท้ายค่ะที่เป็นน้องใหม่นะสำหรับปีที่ผ่านมาก็คือเป็นบอดี้โลชั่นสูตรมะพร้าวนะคะ Coconut Water Body Lotion ตัวนี้คอนเซปต์คือ 1 เป็นครีมเจล 2 ไม่ใส่สี 3 ก็คือใช้สารสกัดน้ำมะพร้าวที่สำคัญเลยก็คือตัวนี้ปราศจากแอลกอฮอล์และพาราเบนค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูแลผิวนะคะอันนี้ให้เห็นใกล้ๆเลยลักษณะผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะจะเป็นเหมือนครีมเจลเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันไม่ได้ไหลไปตามมืออย่างเงี้ยค่ะสามารถที่จะเคลือบผิวของเราอย่างเงี้ยนะคะลักษณะการทาก็บางเบาอย่างนี้เลยค่ะอันนี้คือบอดี้โลชั่นน้ำมะพร้าวทาแล้วบางเบา กลิ่นเป็นมะพร้าว ถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะคะ เป็นกลุ่ม healthy อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเลือกเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์มะพร้าวนะคะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นสูตรที่มีตัวของน้ำมันมะพร้าวด้วยนะคะ เป็น2 combination ก็คือน้ำมะพร้าวกับน้ำมันมะพร้าว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะมีอารมณ์ของความชุ่มชื้นมากกว่าเมื่อเทียบกับตัวอื่น จะให้ความชุ่มชื้นขึ้นมานิดหนึ่ง ทาแล้วก็จะรู้สึกว่าโอเคมากเลย ต่อมาเป็น body cream gel โลชั่นแตงโมค่ะ กลิ่นหอมแตงโมมากค่ะ คอนเซปต์ก็คือปราศจากแอลกอฮอล์และพาราเบนเหมือนกันนะคะ เนื้อเป็นครีมเจล เวลาลูกค้าใช้อะค่ะ สังเกตนะคะ ลูกค้าปาดไปปุ๊บมันจะซึมเข้าผิวอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ทิ้งเป็นแว็กไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาสบายค่ะ กลิ่นหอมแตงโมมากสำหรับแตงโมค่ะ มันจะเป็นกลิ่นที่หวาน กลิ่นมันดูอ่อนมาก กลิ่นมันดูมุกมิกมากค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยทำออกมาให้มันเป็นสีชมพู เพราะฉะนั้นเนี่ยสารสกัดแตงโมเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มของ antioxidant เนี่ยมักจะนิยมนำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ใช้กับกลุ่มสำหรับคนที่เป็นผิวแห้งอยู่แล้ว หรือว่าผิวที่ออกแดดบ่อย มันก็เลยถูกทำเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเนี่ยค่อนข้างเยอะ หมดไปแล้วนะคะ 6 ตัวสำหรับตัว Body Cream Gel นะก็จะเป็นคอนเซปต์ที่อยากให้ลูกค้าได้มีโอกาสลองนะคะ Body Cream Gel ทาสบายตอนเช้าเลยสามารถทาได้ แล้วก็ในกลุ่ม Body Cream Gel นะที่จะชุ่มชื้นมากสุดจะแนะนำเป็นตัวรุ่นมะพร้าวคือสารสกัดน้ำมะพร้าวผสมน้ำมันมะพร้าว ทาง่ายๆสไตล์วัยรุ่นนะคะ ก็จะเลือกเป็นตัวแตงโมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวโกจิเบอร์รี่พัฒนาสร้างแบรนด์อาจจะไปผสมโยเกิร์ตเป็นโยเกิร์ตเบอร์รี่ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้หรือเป็นสีเบอร์รี่ในการสร้างแบรนด์นะคะ ต่อมาก็คือเป็นพวกกลุ่มสารสกัดธรรมชาติไม่ใส่สีด้วยค่ะ ตัวนี้ได้จากมะขามเข้มข้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัวบอดี้โลชั่นมะขามค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการเน้นดูแลและบำรุงผิวจากกลุ่มข้าวนะคะ ก็จะเป็นตัวบอดี้โลชั่นไลท์เบอร์รี่บอดี้โลชั่นค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่น ไม่ใส่น้ำหอม ตัวนี้นะคะ เป็นสูตรอ่อนโยนไม่ใส่พาราเบนและแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะแนะนำเป็นปาปายาบอดี้โลชั่นค่ะ หมดไปแล้วนะคะสำหรับ 6 รายการสำหรับบอดี้ครีมเจลค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราจบบอดี้ครีมเจลไปแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นบอดี้โลชั่นนะคะที่อยากจะแนะนำเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณ 5 ตัวสำหรับคนผิวที่แบบว่าอยากทาโลชั่น ผิวมีอาการแห้งแล้วก็รู้สึกว่าอายุมากขึ้นแล้วตั้งแต่ 35 ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าใช้เป็นบอดี้โลชั่นในลักษณะทาก่อนนอน เพราะว่าครีมเจลทาตอนเช้าคุณสบายแน่ๆ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะทาก่อนนอนชุ่มชื้นมากกว่า และอยากจะให้กลิ่นกายเนี่ยหอมติดผิวเนี่ยรู้สึกว่าคนข้างๆสัมผัสได้เนี่ยค่ะ ก็จะแนะนำเป็นพวกกลุ่มนี้นะคะ มีด้วยกัน 5 ตัวค่ะ ตัวที่ 1 ได้แก่ตัวน้ำมันมะพร้าวนะคะ Miracle Coconut Body Lotion ตัวที่ 2 นะคะเป็น Miracle Light Milk Body Lotion ตัวที่ 3 นะคะเป็น Miracle Jasmine Light Body Lotion นะคะ ตัวที่ 4 นะคะก็คือจะเป็นตัว Body Lotion ข้าวสังหยด Light Soft Body Lotion ค่ะ แล้วก็ตัวที่ 5 ก็คือตัว Candy Calm Body Lotion เรามาสู่ตัวแรกกันนะคะ ก็คือ Miracle Coconut Body Lotion มีส่วนประกอบของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนทาค่ะสามารถเคลือบบำรุงผิวได้ เมื่อเราทาลงไปแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเป็น body cream gel มันก็จะซึมไปเลยถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้ค่ะมันก็จะยังเคลือบคลุมอยู่บนผิว เป็นมอยเจอไรเซอร์ เป็นบำรุงผิวนะคะ ก็นวดนวดไป นวดให้ซึมซาบเข้าสู่ผิว เหมาะสำหรับผิวแห้งกร้านนะคะ แล้วก็อายุ 35 ปีขึ้นไป หรือว่าทาเป็น night cream โลชั่นค่ะ เมื่อระยะหนึ่งลูกค้าจะรู้สึกได้เลยว่าผิวของลูกค้าค่ะ ชุ่มชื้นและดูสุขภาพดี ตัวที่ 2 ค่ะ Light Milk Body Lotion มันจะเป็นสารสกัดข้าวนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีกลิ่นนะคะ นมข้าวแต่ว่าเป็นกลิ่นที่ติดผิวกาย ถ้าเกิดลูกค้านะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยอาบน้ำเสร็จปุ๊บลองทาเลยค่ะ แล้วลูกค้าจะได้กลิ่นที่อ่อนๆละมุนละมุนเนี่ยค่ะออกมาและให้กลิ่นกายที่หอมบนร่างกาย ที่สำคัญเนี่ยทุกครั้งที่เราทาโลชั่นเนี่ยเราจะได้รับสัมผัสถึงความนุ่มด้วยนะคะ ตัวนี้ปราศจากแอลกอฮอล์และพาราเบนเหมือนกัน แล้วก็แนวทางในการสร้างแบรนด์สำหรับกลุ่มบอดี้โลชั่นนะคะ ในกรณีนี้อยากจะพัฒนาเข้มข้นอาจจะเป็น Light Milk Body Lotion เพิ่มสารสกัดคอลลาเจนแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเพิ่มสารสกัดเบอร์รี่อย่างนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อมาตัวที่ 3 ค่ะ เป็นสารสกัดข้าวหอมมะลิ เชื่อไหมคะว่าทุกครั้งที่ร้านสปาสั่งอะค่ะ ลูกร้านสปานะคะ ก็จะชอบสั่งบอดี้โลชั่นตัวสูตรข้าวหอมมะลิอันนี้นะคะ เขาก็จะทาบอดี้โลชั่นลงไปให้กับลูกค้า พอเขาทาบอดี้โลชั่นเสร็จพวกนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเลือกหากลิ่นที่มันสร้างความประทับใจอะค่ะ และให้กลับมาซื้อซ้ำส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Jasmine Light Body Lotion เลยเป็นที่ถูกใจนะคะ กับผู้บริโภคในกลุ่มของร้านสปาโดยทั่วไปเลยนะคะ ตัวเนื้อบอดี้โลชั่นนะคะ ก็จะเป็นตัวมอยเจอไรเซอร์เข้มข้น ตัวนี้ค่ะทานิดเดียวเห็นไหมมันก็จะเป็นมอยเจอไรเซอร์เคลือบบำรุงผิวแบบนี้เหมือนกัน แนวทางในการพัฒนาการสร้างแบรนด์สำหรับตัวบอดี้โลชั่นข้าวหอมมะลินะคะ ก็อาจจะเป็นบอดี้โลชั่นข้าวหอมมะลิผสานข้าวไรซ์เบอร์รี่แบบนี้ก็เป็นไปได้ หรือว่าจะเป็นข้าวผสมกับ milk protein แบบนี้ก็เป็นไปได้ หรือว่าจะเป็นข้าวผสมมะพร้าวแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าเป็นข้าวกับว่านหางจระเข้แบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ สามารถที่จะเลือกพัฒนาตามกลุ่มกลยุทธ์ที่ลูกค้าวางไว้ว่าจะขายใครแบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นตัวบอดี้โลชั่นสารสกัดข้าวสังหยดค่ะ ตัวเม็ดข้าวจริงๆจะเป็นออกเป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ ลักษณะของบอดี้โลชั่นนะคะ จะมีกลิ่นที่หวานสดชื่นนะคะ เป็นมอยเจอไรเซอร์เหมือนกันนะคะ การทาก็ยังเห็นไหมคะว่ามันก็เคลือบบำรุงผิว แต่ตัวนี้นะคะจะทาแล้วก็จะซึมสู่ผิวไวขึ้นนะคะ กลิ่นเนี่ยก็จะหอมสดชื่นข้าวนะคะ มันก็จะถูกนำมาพัฒนาค่ะ ให้มีคอนเซปต์ของแต่ละอัน ตัวหนึ่งในนี้ก็คือบอดี้โลชั่นข้าวสังหยดค่ะ ถูกนำมาใช้นะคะ ในผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวที่ออกแดดแรงๆและต้องการมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นนะตัวสารสกัดข้าวสังหยดก็เลยจัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นมอยเจอไรเซอร์เพื่อการดูแลผิวของเครื่องสำอาง แนวทางในการพัฒนาการสร้างแบรนด์ลูกค้าสามารถที่จะพัฒนาการสร้างแบรนด์บอดี้โลชั่นข้าวสังหยดอาจจะไป mix นะคะกับสารสกัดอื่นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนผสมพลาเซนต้านะคะ หรือว่าใส่สารสกัดสาหร่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าค่ะจะมีกลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์ยังไงนะคะ ต่อมานะคะ เป็นบอดี้โลชั่นตัว Candy Time Body Lotion คอนเซปต์ของตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยหลายๆท่านนะคะไม่ชอบกลิ่นแบบธรรมชาติ แต่ต้องการโลชั่นบำรุงผิวที่มีวิตามินปราศจากแอลกอฮอล์ปราศจากพาราเบน แล้วก็เป็นมอยเจอไรเซอร์ในการบำรุงผิว และกลิ่นเนี่ยขอให้เป็นแนวแบบวัยรุ่นใช้ได้กลิ่นไม่หืนกลิ่นน่ารักกลิ่นออกเปรี้ยวอมหวานเขาก็จะเลือกเป็น Candy Time Body Lotion เราจะให้คอนเซปต์กลิ่นเป็นลูกกวาดลูกกวาดหน่อยนะคะเนื้อเป็นมอยเจอไรเซอร์แบบ emulsion แบบนี้นะคะ ทาไปนะคะก็จะเห็นว่ายังมีตัวโลชั่นนะคะ จะค่อยๆซึมลงสู่ผิว แล้วก็เป็นบำรุงผิวแบบนี้นะคะ เชื่อไหมว่าถ้าเป็นกลุ่มนี้ค่ะ ง่ายๆเลยถ้าเกิดลูกค้าทาค่ะ ทาให้ทั่วกลางคืนก่อนนอนเนี่ย คนข้างๆก็จะรู้สึกว่ากลิ่นเราดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะสร้างบรรยากาศดีๆก่อนนอนนะคะ โดยการใช้บอดี้โลชั่นนะคะในกลุ่มมอยเจอไรเซอร์แต่ถ้าเกิดคุณอายุเริ่มขึ้นเลข 3 แล้วเนี่ยค่ะแนะนำให้ทาโลชั่นนะคะที่เป็นกลุ่ม emulsion ทุกวันนะคะหลังอาบน้ำเป็นอย่างน้อย เราดูแลผิวของเรานะคะ ไม่ให้น้ำในผิวของเราระเหยออกได้ไวเลือกบอดี้โลชั่นที่มีทั้ง emollient นะคะสารเคลือบคลุมผิวหรือมี occlusive ที่จะเคลือบคลุมป้องกันการระเหยของน้ำออกจากผิวดีกว่านะคะ ตอนนี้เนี่ยมาถึง 2 ผลิตภัณฑ์สุดท้ายนะคะ ตัวที่ 12 กับตัวที่ 13ก็คือจะมีการเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของปริมาณพวกมอยเจอไรเซอร์นะคะใน part ของไขมันมากกว่าเมื่อเทียบกับตัวที่เป็นโลชั่น 12 กับ 13 มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ เพราะว่าตัวที่ 12 นะคะ เลข 4 ไปแล้ว แห้งจริงๆ ข้อศอกเท้าก้น พูดตรงๆเลย แห้งมากแห้งไปหมดเลย แล้วก็เลข 4 แล้ว ผิวพรรณมันรู้สึกมันแห้งมากเลยเนี่ย เลือกตัวนี้ค่ะ ไทยครีม Jasmine Body Cream คอนเซ็ปต์เป็นอย่างนี้ค่ะ เนื้อออกมานะคะแทบจะเป็น butter คว่ำไม่หกกันเลยทีเดียวนะคะมันพร้อมที่จะเคลือบคลุมผิวคุณ ยิ่งถ้าเกิดคุณนะคะ อายุเลข 4 แล้วนะผิวแห้งมากนะคะ คุณอาจจะต้องการความชุ่มชื้นที่มากกว่า มาดูเนี่ยคุณยังเห็นเลยเห็นป่าว่าตัวนี้ค่ะเบียมาครึ่งนึงเนี่ยแทบจะเหมือนครีมนวดแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปใส่ตามบริเวณข้อศอกแห้งๆแบบนี้นะ หรือฝ่าเท้านะ หรือตามเท้าที่แห้งๆอะค่ะที่เขาอะมีรูขุมขนแต่ไม่มีไขมันแบบนี้จะดีมากเลยอย่างฝ่ามืออย่างเงี้ยค่ะ บริเวณนี้จะไม่มีไขมันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะต้องการความชุ่มชื้นมาก ตัวนี้น่าจะเหมาะกับผิวที่ต้องการความชุ่มชื้นสูง ความเป็นมอยเจอไรเซอร์ข้นๆเลยเนี่ยให้คุณเลือกบอดี้ครีมไทยครีมสูตรจัสมินค่ะคุณและที่สำคัญเลยถ้าเกิดคุณต้องการสร้างแบรนด์คุณสามารถที่จะเลือกผลิตภัณฑ์เราเนี่ยค่ะไปสร้างแบรนด์เป็นบอดี้ครีมได้เช่นอยากจะสร้างแบรนด์เป็นบอดี้ครีมมะพร้าวแบบนี้ก็ทำได้ด้วยนะคะไม่ยากเลยค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองสามารถที่จะสั่งพัฒนาบอดี้ครีมสูตรเฉพาะของเราได้นะคะต่อมานะคะตัวสุดท้ายปิดท้ายตัวที่13ค่ะตัว Lucky Number นะคะก็คือตัว Brightening Aqua Perfume Body Lotion จริงๆคอนเซปต์เราเนี่ยต้องการทำให้ลูกค้าค่ะใช้ Body Lotion ในลักษณะที่เป็นมีกลิ่นหอมเพราะว่าเรามีตัวที่ไม่มีน้ำหอมแล้วแต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็เลยพัฒนาสูตรที่เป็นสำหรับน้ำหอมและแน่นอนเราต้องการพัฒนาให้กับคนที่เขาต้องการใช้ Body Lotion น้ำหอมด้วยแล้วก็ต้องการให้ผิวดูกระจ่างใสแบบธรรมชาติด้วยเราก็เลยพัฒนาเนื้อค่ะให้เป็นลักษณะแนวเซรั่ม liquid อะค่ะเป็นน้ำเหมือนเซรั่มเลยค่ะไหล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 แบบนี้เลย ถามว่าทำไมทำอย่างนี้นี่ค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วทาแล้วก็เคลือบบำรุงผิวไปเลย ให้กลิ่นที่หอมอันนี้ใส่กลิ่นข้าวนะคะให้ผิวคลายที่หอมทาง่ายเพราะว่าเนื้อเป็นเซรั่มแต่เป็นเซรั่มที่มีมอยเจอไรเซอร์เคลือบผิวทำให้ผิวคุณดูหอมด้วยชุ่มชื้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าทาแล้วนะคะก็จะชุ่มชื้นด้วยดูผิวกระจ่างด้วยแนวทางในการสร้างแบรนด์ลูกค้าสามารถที่จะสร้างแบรนด์ตามที่ลูกค้าอยากได้ได้เลยนะคะว่าเป็นกลิ่นแนวไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าลูกค้าก็ต้องเลือกนิดนึงว่ากลิ่นน้ำหอมเนี่ยมันอาจจะมีไม่มากเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วหลายๆท่านก็ประสบปัญหาในเรื่องของการแพ้น้ำหอมถ้าเกิดว่าได้เป็นพวกบอดี้โลชั่นกลิ่นธรรมชาติด้วยแบบนี้ก็น่าจะดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็มาพูดถึงบอดี้โลชั่นไปแล้วทั้งหมด13ตัวนะคะขอสรุปดังนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยทาโลชั่นนะคะไม่ได้มีผิวพรรณไม่ได้มีปัญหาแนะนำเป็นตัวบอดี้ครีมเจลทั้ง6รายการเพราะว่าเนื้อบอดี้ครีมเจลจะเป็นเนื้อที่ซึมซาบไวทาไปแล้วเป็นเหมือนฟิล์มเคลือบบนผิวให้ความชุ่มชื้นแบบพอดีไม่มีเหนอะหนะมีส่วนประกอบของ oil น้อยกว่านะคะแล้วก็เป็นสารบำรุงผิวเหมาะกับการทาบำรุงผิวจริงๆและที่สำคัญเหมาะกับอากาศเมืองไทย 2. Body Lotion นะคะที่เป็น Moisturizer สำหรับดูแลบำรุงผิวโดยทั่วๆไปหรือว่าไปทากลางคืนก่อนนอนเป็น Moisturizer เลยมีส่วนประกอบเป็นพวกกลุ่ม Emollient ค่อนข้างเยอะลักษณะเนื้อเป็น Emulsion เนี่ยก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน5รายการนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวกลุ่มนมข้าวข้าวหอมมะลิข้าวสังหยดนะคะ candy แล้วก็มะพร้าวนะคะน้ำมันมะพร้าวตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ปิดท้ายก็คือแห้งมากแห้งที่สุดนะคะให้เลือกเป็นบอดี้ครีมเลยไม่ใช่โลชั่นเป็นบอดี้ครีม butter เลยนะคะและท้ายที่สุดเลยก็คือ เลือกเนื้อแบบบอดี้โลชั่นที่เป็นเนื้อแบบ aqua serum สำหรับทาทุกวันทาง่ายๆให้ผิวดูใสๆแบบนี้ในกรณีที่ไม่ชอบทาอะไรที่เป็นแบบน้ำมากครีมมากและอยากทาให้มันรู้สึกแค่กลิ่นหอมๆอย่างเงี้ยก็เลือกเป็น Aqua Perfume Body Lotion ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จบการนำเสนอท่านใดสนใจนะคะที่ต้องการทำแบรนด์กับไทยครีมค่ะสามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้ที่ Line ID @thaicream นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ไทยครีมด้วยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ